ฮ่าฮ่า อ้าวเปิดแล้วนะครับ คอร์สมหัศจรรย์ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับเราสอนกันในระบบออนไลน์ ก่อนที่ผมจะมาเป็นซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับเจ้าของช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยที่เอ่อท่านได้รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้แล้วก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งและก็ Astrology เนี่ยนะครับ ผมเคยเป็นนักพยากรณ์นะครับนายพยากรณ์ที่โรงแรมมนเทียนมาก่อน นะครับโรงแรมมนเทียนเนี่ยคัดเลือกผมเข้าไปเป็นนักพยากรณ์ในปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็อยู่ถึงหกปีเต็ม ตอนที่ผมอยู่ที่โรงแรมมนเทียนเนี่ยผมพยากรณ์เป็นไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ ฉะนั้นประสบการณ์ตอนที่อยู่โรงแรมมนเทียนเนี่ยโอ้เต็มเปี่ยมเลยแล้วก็เพื่อนๆนักพยากรณ์ของผมนั้นก็เป็นอาจารย์นะครับอาวุโสที่ น่ารักฝีมือชั้นบรมครูทั้งสิ้นที่โรงแรมมนเทียนนะครับคอร์สออนไลน์ตรงนี้ผมเปิดขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่รักในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับจะได้เอาวิชาความรู้ตรงนี้ไว้ประดับความรู้หรือว่าเอาไว้ใช้ในการพยากรณ์เป็นอาชีพก็ได้สอบถามรายละเอียดได้ตามที่แจ้งไว้ตรงนี้เลยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ลัคนาราศีเมษนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่หกมิถุนายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับดาวศุกร์ ได้ย้ายนะครับย้ายราศีย้ายไปในตำแหน่งเขาเรียกโยกหน้ากับชาวลัคนาราศีเมษ คือไปอยู่ในภพที่สามนั่นเองแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วย เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวศุกร์โยกหน้าดาวพฤหัสโยกหลัง นะครับให้ผลดีเด่นทีเดียวเพราะว่าทั้งสองดวงต่างก็เป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่เป็นดาวที่ให้คุณทั้งคู่ กิจการงานหรือการติดต่ออะไรก็ตามจะได้รับความสำเร็จดี การเงินการทองจะดี นะครับ จะมีเงินเข้าตลอดทั้งสัปดาห์ทีเดียวถ้าจะมีต้องระวังเรื่องการเงินอยู่บ้างก็จะเป็นในวันพฤหัส ที่สาม นะครับวันพฤหัสที่สามวันเดียวที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังเรื่องเสียเงินเสียทอง อย่าไปใจอ่อนให้ใครหยิบยืมนะครับโอกาสที่จะ เอ่อยืมไปแล้วหายต่อมไปเลยหรือว่ายืมไปแล้วพอถึงเวลาจ่ายไม่มีจ่ายนั้นสูงมาก ก็เตือนชาวลัคนาราศีเมษไว้ตรงนี้นะครับนั่นก็คือในวันพฤหัส นะวันพฤหัสที่สามมิถุนายนระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีครับวันจันทร์อังคารพุธสามวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดอังคารที่หนึ่งพุธที่สองเป็นสามวันที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานการต่อรองการแข่งขันต่างๆล้วนแล้วแต่คุณได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่งขันทั้งสิ้น จะไปเสนองานใดๆก็ตามมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคงจะต้องบอกกับชาวลัคนาราศีเมษไว้แบบนี้ว่า ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณคือดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นทีเดียว ถ้าเกิดชาวเมษที่ยังโสดอยู่ก็แปลความหมายได้ว่าจะมีคนมารักมาชอบมาถูกใจ หรือคุณไปถูกใจใครก็ตามโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์นั้นไม่ยากเลย แต่ผมติงสำหรับชาวเมษที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว โดยเฉพาะนะครับในช่วง วันศุกร์ที่สี่ เสาร์ที่ห้า อาทิตย์ที่หกมิถุนายน สามวันนี้ให้พึงระวังความขัดแย้งความเข้าใจผิด ให้พึงระวังความขัดแย้งความเข้าใจผิด ระหว่างคนระหว่างคุณกับคนรักคู่ครอง นะครับระวังเรื่องหึงหวงกันทางโซเชียล นะครับต้องดูให้ดีนะผมติงไว้แล้วนะครับ ดูให้ดีโอกาสที่จะขัดแย้งหรือไม่พึงพอใจกันมีสูง แล้วก็บอกไว้เลยว่าจะเป็นสามวันที่จุกจิกทีเดียว นะแยกให้ออกนะครับในเรื่องเสน่ห์ของคนโสดก็เรื่องหนึ่ง แต่ปัญหาสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังเรื่องขัดแย้งที่จะมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก มันจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องไม่พึงพอใจกันอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีสวัสดีครับออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล